สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ ชาวราศีกุมทุกท่านคะมารับฟังกันค่ะในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงนี้สิ่งใดจะให้โชคให้ลาภจะนำข่าวดีนำเรื่องน่ายินดีมาให้กับท่านนะคะ เกิดอะไรขึ้นกับท่านบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเงินมีปัญหาจะแก้ไขได้ไหมงานเงินลื่นไหลดีหรือไม่มารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะโดยภาพรวมนะคะชาวราศีกุม สิบถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะเป็นช่วงที่ท่านนั้นจะมีเรื่องราวอึดอัดใจเกิดขึ้นอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็เรื่องรักๆใคร่ๆเรื่องของความรักนะคะมันจะมีเรื่องราวที่ทำให้ท่านนั้น อึดอัดใจบางท่านมีเกณฑ์การตัดสินใจด้วยเช่นเดียวกัน ฉะนั้นนะคะ ช่วงนี้พยายามนำพลังบวกนำสิ่งดีๆเข้าหาตัวเอง อยู่ใกล้คนคิดบวกอยู่ห่างคนที่คิดไม่ดีคนที่ชอบมองโลกในแง่ลบ นะคะและต่อมา พยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายบ้างเพราะช่วงนี้นะคะท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะจริงจัง ไม่ว่าทำอะไรก็ตามมันเหมือนกับว่าแอบกดดันตัวเองด้วย ฉะนั้นไม่ต้องกดดันตัวเองนะคะพยายามหาเวลารีแลกซ์ผ่อนคลายเพราะช่วงนี้จะมีเรื่องราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับท่านนะคะ มีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเป็นช่วงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแนะนำนะคะดวงเด่นเช่นนี้แล้วหาโอกาสสวดมนต์บ่อยๆนั่งสมาธิได้ยิ่งดีวันละห้านาที นะคะฝึกเถอะค่ะอาจจะสับสนอยู่บ้างในช่วงที่เรานั่งแต่อย่างน้อยๆนะคะเราได้อยู่กับตัวเองและท่านจะมีสติมากขึ้นท่านจะรู้เท่าทันความคิดของตัวเองมากขึ้นไม่โลดแล่นตามความคิดของตัวเองนั่นเองนะคะในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีกุมท่านจะมีการจบจากงานเก่าๆได้ริเริ่มทำอะไรใหม่ๆสำหรับบางท่านที่กำลังลังเลในการตัดสินใจ ช่วงนี้นะคะท่านจะตัดสินใจได้ ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตามสิ่งที่ท่านตัดสินใจจะมีคำตอบ นะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใด อย่าตัดสินใจเพราะอารมณ์ร้อนหุนหันพลันแล่น ท่านจะต้องตัดสินใจด้วย สติ ไม่ใจร้อน ถ้าท่านมีสติในการตัดสินใจ ไม่ว่าท่านจะตัดสินใจในรูปแบบใดก็ตาม มันจะเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องนะคะ ท่านเป็นคนที่จิตใจดี การทำงานนะคะ ทำงานได้ ผลงานดี ผลงานก็ถือว่าเป็นไปตามที่ท่านนั้นได้ตั้งเป้าเอาไว้นะคะ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ในช่วงวันที่ สิบถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ พยายามปรับเปลี่ยนรูปแบบการขายบ้าง สมมุติถ้าท่านค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะ พยายามจากที่ท่านนั้นอาจจะไลฟ์สดวันละหนึ่งชั่วโมง เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มช่วงเวลาในการไลฟ์ ปรับเปลี่ยนช่วงเวลาในการไลฟ์ก็ได้ เพราะว่าช่วงนี้นะคะ ท่านเป็นคนที่วาจาเด่น เป็นคนที่พูดอะไรออกไปคนก็เชื่อ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ ถ้าท่านใดที่ค้าขาย ค่อนข้างที่จะขายของเก่ง ขายของดีกว่าเจ้าอื่นๆด้วย ที่ขายสินค้าตัวเดียวกันกับท่าน ค่อนข้างที่จะสดใสในเรื่องของค้าขายนะคะ แต่จะต้องปรับเปลี่ยนการขายกระตุ้นยอดขายด้วยๆนะคะ สำหรับท่านใดที่ทำงานประจำอาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่างานของท่านจะมีการปรับเปลี่ยน มีงานแก้งานซ่อม มีงานยากงานหินเข้ามา ฉะนั้นท่านจะต้องเคลียร์งานที่มีอยู่ให้จบไวๆนะคะ อย่าประมาทด้านการทำงาน มันจะมีเรื่องอึดอัดใจเกี่ยวกับงานเกิดขึ้นอยู่บ้าง แต่ถ้าท่านรู้เท่าทันความคิดของตัวเองนะคะ ปล่อยวางไม่ใส่ใจก็ถือว่าอุ้ยฝีมือการทำงานของท่านไม่น่าเป็นห่วงเท่ากับความคิดค่ะ ช่วงนี้แอบคิดเยอะ แต่บางท่านอาจจะมีความรู้สึกว่าโลกส่วนตัวสูง ช่วงนี้อยากอยู่คนเดียว อยากใช้ชีวิต คืออยากให้เวลากับตัวเองนะคะ อาจจะเบื่อเบื่อคนรอบข้าง อยากอยู่กับตัวเอง มีความสุขที่ได้อยู่ในห้อง มีความสุขที่ได้ทำอะไรเพื่อตัวเองบ้าง อะไรทำนองนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินชาวราศีกุมการเงินของท่านค่อนข้างที่จะเด่น เพราะว่าท่านมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ มีเรื่องไม่คาดฝันเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ มีดวงได้เงินที่ท่านรอคอย ไม่ว่าท่านกำลังจะรอคอยเงินจากส่วนใดก็ตาม ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย มีกิจการของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการ สิบวันนี้เป็นสิบวันที่ท่านนั้นจะมีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ท่านจะมีความรู้สึกว่า อืม รายรับเข้ามาดี มีมาเรื่อยๆ ส่งผลให้ท่านนั้นมีเงินหมุนเวียนในธุรกิจร้านค้า และต่อมานะคะ ถ้าท่านทำงานประจำ ช่วงนี้ท่านก็จะหมุนเงินได้ง่ายขึ้น มีดวงได้เงินพิเศษ มีผู้หลักผู้ใหญ่ คนใกล้ชิด เพื่อนสนิท คู่ครอง คอยช่วยเหลือ support หนุนหลังด้านการเงินด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ท่านใดนะคะ ที่กำลังแก้ไขกับปัญหาภาระหนี้สิน กำลังแก้ไขกับปัญหาด้านการเงิน จะสำเร็จนะคะอาจจะมีเรื่องอึดอัดใจเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นอยู่บ้าง อาจจะเป็นลักษณะที่ว่ามีคนผิดนัดเลื่อนนัดเรื่องเงินเงินทองทอง ฉะนั้นนะคะ ถ้าท่าน มีถ้ามีใครก็ตาม นัดที่จะคืนเงิน นัดที่จะชำระค่าสินค้า นัดที่จะคือถ้าท่านกำลังคาดหวังเงินจากส่วนใดก็ตามเป็นเงินของท่าน เป็นเงินที่ท่านควรจะได้ นะคะ สมมุติถ้าเป็นแม่ค้าท่านจะต้องกระตุ้นลูกค้าเรื่อยๆนะคะว่าอืมต้องชำระวันนั้นวันนี้นะพอใกล้ๆวันท่านก็กระตุ้นไปอีกนะคะว่าอ่าใกล้ถึงวันแล้วนะอย่าผิดนัดเลื่อนนัดนะเพราะสำคัญมากๆเงินนี้จะต้องชำระคืนท่านนะท่านจะต้องนำไปใช้ตรงนั้นตรงนี้คือวิธีเกลี้ยกล่อมไม่ไม่น่าห่วงเท่ากับถ้าท่านเพิกเฉย ไม่กระตุ้นเขาระวังเขาไม่ทำตามคำพูดระวังเงินบางอย่างจะมีการเลทเลื่อนล่าช้านะคะหาทางป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ ต่อมาในเรื่องค่าใช้จ่ายท่านจะหมดเงินไปกับการซื้อข้าวของ อยากได้อะไรจะได้ซื้ออยากไปไหนจะได้ไปได้เสริมสวยสมหล่อบางบางท่านนะคะได้เปลี่ยนทรงผมได้เข้าร้านเสริมสวยได้ซื้อเสื้อผ้าได้ไปยังสถานที่ที่ท่านอยากไปรายจ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนในครอบครัวจะสูงขึ้นเพราะท่านสายเปย์เห็นอะไรก็นึกถึงสัตว์เลี้ยงเห็นอะไรก็นึกถึงบุตรนึกถึงคนที่ท่านรักนะคะแต่จะมีเรื่องอึ้งๆเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นมันจะมีเหตุการณ์ในท่านนั้น ได้เงินจากบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่ใช่เงินที่ท่านนั้นควรจะได้ไม่ใช่เงินที่ท่านกำลังรอคอยเป็นเงินที่ได้มาแบบงงๆนะคะเอ้าอยู่ๆก็มา คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยเรื่องเงินเงินทองทอง อยากเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ไหมในช่วงระยะเวลานี้นะคะ ชาวลัคนาราศีกุมภ์ท่านจะมีโชคลาภจาก บริวารคนรอบข้างจากเพื่อนจากการติดต่อการเดินทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่แนะนำให้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะแต่ท่านจะมีโชคจากการพูดคุยการเดินทางการติดต่อถ้าท่าน ทำเรื่องราวเหล่านี้และเกี่ยวกับเงินเงินทองทองจะประสบความสำเร็จค่ะ สิ่งที่จะนำข่าวดีมาให้กับท่านนะคะหรือว่าใช้คำว่าท่านจะโชคเกิดความโชคดีก็คือว่าการเงินนะคะช่วงนี้จะมีเรื่องปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเรื่องเงินเงินทองทองขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ